สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทีเด็ดบอกต่อนะคะกันอีกเช่นเคยประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลแบบมาตรฐานอยู่ต้องบอกเลยนะคะว่าทางสปอนเซอร์ของอิงดาวมีสิ่งดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลทีมรักหูฟังบลูทูธแบบไร้สายแค่เพียงทักเข้ามาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวได้เลยนะคะที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะสำหรับนะคะทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปสามวิเคราะห์บอลวันนี้อิงดาวก็จัดไว้ให้ทั้งหมดสามคู่นะโดยทั้งสามคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวจัดไว้ให้ก็จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสามคู่กันเลยทีเดียวก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์นะคะสามคู่ที่อิงดาวนะคะหยิบมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดบอกต่อช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะในคู่แรกนะคะก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านค่ะอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะคะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแลมนะคู่นี้เตะกันที่สนาม Gtech Community Stadium เวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะคะของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากผลงานโดยภาพรวมของทั้งคู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดค่ะที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแลมอยู่นะเพราะว่าในการเจอกันนะคะห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดค่ะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแลมค่ะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากนะคะเปอร์เซ็นต์โดยภาพรวมแล้วยังไงก็ต้องเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดค่ะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดีกว่าถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่าง ฟูแลมนะคะก็ทำผลงานได้แค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์กันจริงๆยังไงก็น่าเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแลมอย่างแน่นอนเลยค่ะส่วนนะคะราคานะในคู่นี้นะคะที่เขาเปิดมาให้นะตอนนี้นะเขานะคะก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดค่ะเปิดราคานะคะมาต่อ ที่ราคานะคะปปหรือว่าราคาเสมอควบครึ่งกับราคาครึ่งลูกนะคะซึ่งมองว่าก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจกันเลยทีเดียวค่ะทำให้อิงดาวมองว่านะคะในเกมนี้ถ้าจะต้องนะคะให้เลือกเชียร์กันจริงๆยังไงอิงดาวมองว่าทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดน่าจะสามารถนะคะเก็บสามคะแนนเข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะยังไงคู่แรกนะคะจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปไม่ได้นอกจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองค่ะที่วันนี้นะคะอิงดาวนะคะคัดมาฝากให้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างเชฟฟิลด์ยูนะคะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ค่ะคู่นี้นะคะเตะกันที่สนามเบนมอเรนนะคะเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะคะของทั้งสองทีมนี้นะถ้าดูจากผลงานนะคะโดยภาพรวมของทั้งคู่แล้วในการเจอกันนะก็ต้องเป็นทางด้านทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าในการเจอกันห้านัดล่าสุดก็เป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้มากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูอย่างแน่นอนค่ะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากผลงานโดยภาพรวมนะคะของทั้งคู่นะก็ถือว่าเป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดีกว่าถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูก็ทำได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะส่วนทางด้านนะคะราคาค่ะเขานะคะก็เปิดมาให้นะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่าง Nottingham เอ่อ Nottingham Forest ค่ะเปิดราคานะคะมาต่อ ที่ราคานะคะครึ่งลูกกับราคานะคะครึ่งควบลูกซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากจริงๆและก็สามารถเชียร์ได้ทั้งสองราคาเลยนะคะทำให้อิงดาวมองว่าในคู่นี้นะถ้าจะหาทีมไหนที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ยังไงก็ต้องเป็นทางด้านทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ที่น่าจะสามารถเก็บชัยชนะกับบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะขั้นต่ำนะคะต้องบอกได้เลยว่ามีสองประตูนะคะลุ้นประตูที่สามกันได้เลยนะสำหรับนะคะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest นะคะในเกมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์นะคะกันที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ คู่สุดท้ายนะคะที่วันนี้นะคะอิงดาวนะคะคัดมาฝากให้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างแมนซิตี้ค่ะพบกับทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างวูฟแฮมตันค่ะคู่นี้เตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรานะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะคะของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากผลงานโดยภาพรวมแล้วยังไงก็ต้องเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะเลยทีเดียวค่ะต้องบอกได้เลยว่าเพราะว่าในการเจอกันห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดกันเลยทีเดียวส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากนะคะผลงานแล้วก็ต้องเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดีกว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนก็ทำได้แค่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองยังไงนะคะเกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ก็น่าจะสามารถเก็บ ชัยชนะ เข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนนะคะราคานะคะที่เขานะคะเปิดมาให้นะคะของทั้งสองทีมนี้ปัจจุบันค่ะเขานะคะก็เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ค่ะ เปิดราคานะมาต่อนะคะที่ราคานะคะสองลูกควบสองลูกครึ่งกับราคาสองลูกครึ่งนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าเชียร์มาก และก็สามารถเชียร์ได้ทั้งสองราคากันเลยทีเดียวค่ะ สมาชิก เอฟ ซี จะถามอิงดาวว่าอิงดาวเปิดราคามาค่อนข้างที่จะเยอะแบบนี้ทางด้านแมนซิตี้จะสามารถยิงทะลุตาข่ายไหมอิงดาวบอกได้เลยนะคะว่าน่าจะสามารถยิงทะลุตาข่ายได้อย่างแน่นอนเพราะว่าสถิติในการเจอกันส่วนใหญ่แล้วทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้และก็มีสกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมกันอีกด้วยยังไงนะคะคู่นี้เปิดราคามาค่อนข้างที่จะสูงแบบนี้นะคะให้ติดสกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมไว้ด้วยที่สามลูกครึ่งค่ะยังไงนะคะมองว่านะคะ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ก็น่าจะนะคะขั้นต่ำมีแน่นอนนะคะสามประตูเตรียมลุ้นประตูที่สี่กันได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าสามคู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดบอกต่ออิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สามคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะประจำวันที่สี่นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคู่แรกอิงดาวก็ต้องขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเบนฟอร์ดค่ะคู่ที่สองขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่าง Nottingham Forest ค่ะแล้วก็คู่สุดท้ายอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ค่ะสำหรับนะคะวันนี้อิงดาวก็จัดทีเด็ดฟุตบอลเต็งสเต็ปไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะสามคู่กันเลยนะถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถปล่อยผ่านกันได้แต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากร่วมสนุกนะคะรับเสื้อฟุตบอลทีมรักหูฟังบลูทูธแบบไร้สายหรือจะเข้ากลุ่มนะคะ วี ไอ พี ของอิงดาวก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวได้โดยตรงเลยค่ะที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด นะคะหรือจะคลิกลิงก์ที่อิงดาวปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะอิงดาวก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวจะได้นะคะมาคัดทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปสามวิเคราะห์บอลให้ในวันนี้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันเลยทีเดียววันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอิงดาวก็ต้องขอขอบคุณนะคะสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเป็นอย่างสูงไว้ณที่ไว้ณที่นี้กันเลยแล้วพรุ่งนี้นะคะค่อยพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ